สวัสดีงามๆด้วยเจ้า บ้านเดินเดิน ตอนแรกเห็นลมมานึกว่าลมจะแรง ได้อะไรคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่นะคะ แล้วเราก็จะเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะคะ เดินไม่กล้าตอบคอมเมนต์อ่ะเดินไปเยอะไปแบบ ไปทุกบ้านทุกบ้านเนาะ แบบระวังตัวเกินแวะมานะคะ ถ้าว่างว่างก็ไม่เป็นไรค่ะ ฟักทองเขาออกแบบออกรสชาติใส่เกลือหน่อยนัวๆเนาะ แล้วก็ใส่ครีมหน่อยนึง อยู่ปอเดียวกันกับเดือนนั้นแหละค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ เข้าบ้านก็แวะมาพูดคุยนะคะ ถ้าข้าวสวยเราจะหิวเร็วถ้าเราเดินไปเดินบ่อย แต่ถ้าเป็นข้าวเหนียวว่าอิ่มนาน ถ้ากินมันมันเป็นเงินเก็บระยะยาวของฉันอะไรอย่างเงี้ย เป็นกำลังใจให้จ้า ขอบคุณนะคะพี่สม พากินพานี่ก็ร้อนเหมือนเดิม วันนี้ดีหน่อยเดินมาจากสวนเดินไม่ได้ทำกับข้าว คุณก็เปิดบ้านนะก็อาจจะพูดเป็นภาษาอีสานเนาะเพราะว่าตอนนี้เดินพูดไทย ก็มีเพื่อนภาคกลางเยอะภาคอีสานก็นะคะ ขอบคุณค่ะ เช่นกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่เขียนเป็นภาษาไทยให้ <laughs> มองบ้านบ๊ายบายนะคะ ไว้เจอ ได้อะไรทานแรงเนาะ มาส่งกำลังใจจ้า ขอบคุณนะ แล้วก็เดือนแรกสองสามวันแรก <laughs> เพิ่นไม่ประทับใจ การพูดคุย น้ำยังไหลโซะโซะอยู่เลย ยังไม่หยุดไหลเลย เขา ทำไอ้นั่นให้แข็งตัวละ เดิน เดินก็ไป ไปเลาะเนาะ ไปเลาะเลาะเลาะกลับมาบ้านตัวเองฮะ เลาะเยอะๆคุยเยอะๆเอาอะไรไปไปใส่ แต่แต่วันนี้เดินก็ไปมอไซค์ มันแมงก็ใส่นั่นแหละ ใส่รองเท้าบูทไปเลยทีเนี้ยตอนเย็นค่ะพี่ภาพ คุณกิตติมาเฮิร์บนะคะคุณพี่สวัสดีค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณกิตติมาเฮิร์บสวัสดีค่ะคุณเดือนทางไทยเลย ออกไปสวนยางมาใส่ปุ๋ยเนาะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็กบดินอ่ะโอ้ยอากาศร้อนมากสบายดีจ้าขอ ตัวเดอร์ขอตัวเดอร์ครับเอางัวเขา ชื่อเดือนค่ะ อยู่หนองบัวลำพูนะคะ ก็ทักทายกับคุณปานีได้นะคะคุณปานีก็อยู่โคราชนะคะโอ้ตอนนี้ตอบ พอดีก็ยากเหยียดจนเดินอายเลยวันนี้ก็เข้าไปตอบก็ตอบไม่เยอะเหมือนกันก็ก็กลัวเหมือนกันแหละ แต่เข้าทางอาจจะกลับมาพูดภาษา บ้านเราเนาะ ให้เราเหมือนกับว่าการภาษาเยอรมันอะต่างกันกับภาษาอังกฤษนะพี่ เปิดบ้าน ทำให้อร่อยนะคะทานให้อร่อยนะคะคุณพี่สุภาพ สุ พอเอ็นคำก็สวัสดีทักทาย ไม่มีเพื่อนร้องเพลงมาละ อะแดปอะแดปอะแดป ฝนตกไหมคะพ่ออินคำ ชัยภูมิฝนตกไหมขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทาย ยินดีที่ได้รู้จักนะคะยินดีที่ได้รู้จักตามสบายค่ะ ค่ำแล้วเนาะต้องเอาน้องเข้าเนาะเม้นอย่าเยอะ ทำให้เย็นบางทีเดือนอ่ะ ไปบ้านเพื่อนเดือนก็ เม้นไม่เยอะนะคุยคุยพอคุยบ้านเพื่อนชินแล้วมันสนุกเนาะมันสนุก มีความรู้สึกว่า เราใส่ล้อล้อแม็กหน่อยหนึ่งแล้วก็ขับ มันก็จะมามาเข้ามา <laughs> กำลังบอกว่ามามามาเรียนภาษาเยอรมันกัน สวัสดีค่ะคุณธรรมโพสาวังนะคะ เรียนมานานแล้วค่ะแล้วทีนี้บางทีเราก็เอาคืนอาจารย์บ้างเนาะภาษาอังกฤษ แล้วเราไปเรียน คุณมดรับชมอยู่จังหวัดไหนเอ่ย สวัสดีทักทายพ่ออินคำค่ะสวัสดีทักทายพ่ออินคำค่ะ ขอตัวก่อนนะคะสู้ๆค่ะขอบคุณนะคะเช่นกันค่ะเช่นกันค่ะคุณป้าจะไปทำความสะอาดหลังบ้านพ่อ แกขออนุญาตไปทำความสะอาดก่อนฝนจะตกพี่นะคะออกไปสวนค่ะ วันนี้ไม่ได้เป็นสาวค่ะแล้วอ่ะวันนี้ออกไปสวน ไปทำ อยากให้อยากให้ต้นยางงามเหมือนตัวเอง ขอต้องรีบบ้านพี่เดือนฝนตก คิดว่าเราไป อีกจังหวัดหนึ่งนะ อีกสักวันหนึ่งก็คงจะเข้าไปจังหวัดอุดรนะคะ ไปทำธุระอีกเนาะอย่างอื่นก็โอเคแล้วเนาะอย่างอื่นก็ดีงามแล้ว สู้ไปค่ะสู้ไปเดี๋ยวก็ดีเอง ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะที่แวะมาขอบคุณค่ะ โชคดีนะคะโชคดีนะคะรักๆค่ะรักๆ ก็ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะคุณ เอ ไอ คุณไม่มาร์กนะคะ อยากให้ตัดค่ะ ส่วนพ่ออินคำก็รู้จักท่านมานานแล้วเนาะท่านก็โอเคแล้วค่ะ ทุกอย่างลงตัว ทุกอย่าง ทำงานต่อไม่ไหว ทั้งร้อนทั้งหิวกลับบ้านเฉยเลย กลับบ้านมาหาค่ะ ก็สวัสดีทักทายทุกคนทุกท่านนะคะเกี่ยวก้อยเอากันนะคะเกี่ยวก้อย ทำความรู้จักกันไว้ค่ะบายบายสู้ๆครับบายบายค่ะขอบคุณนะคะตามสบายค่ะตามสบายค่ะ ไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะคะ เดือนเดือนหน้าก็เดือนกันยาแล้วกันยาตุลา ก็จะซาซาหน่อยแล้ว กันค่ะตอนนี้บ้านผมฝนตก ฟ้าร้องอยู่ค่ะพี่ฟ้าร้องอยู่ ตอนกลางวันแบบ โอ้ย เดินไม่กล้าตอบคอมเมนต์อ่ะเดินไปเยอะไปแบบ ไปทุกบ้านทุกบ้านเนาะ แบบระวังตัวเกินเพื่อนตอบตอบมาเยอะคุยมาเยอะแล้ว แล้วเพื่อนก็ ก็ ทักทายเรามาแบบ น่ารักนะคะ รักและคิดถึงทุกคนค่ะ อ๋อของเพราะว่าเดือนเพราะว่าเพื่อนของของเดือนก็เปิดไล่ๆกันกับพี่นั่นแหละ เดือนก็ไปบ้านเพื่อนด้วยแล้วก็แวะ ช่วงนี้ฝนตกจ้า ขอบคุณนะคะ เช่นกันนะคะดูแลสุขภาพด้วยเช่นกันค่ะ ไปทำตุ่มแตก โอ้ไม่ใช่สิไปทำตุ่มรั่ว พูดผิดขอโทษนะคะ ไปทำตุ่มรั่วไม่ชอบทำงานบ้านแต่ชอบทำสวนเออแต่จะให้คนมาทำช่วยอยู่อืม แล้วทีนี้ เราก็ต้องชอบแล้วเราต้องไปใส่บ้างอะไร